สวัสดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเราได้รถเข้าใหม่1คันนะครับ สำหรับคันนี้เป็นรถไถฟอร์ดเพลาเดียวรุ่น 6006 ครับ นะฮะสภาพตามรูปนี้เลยนะครับ นะฮะ 6006 ตัวแท้ตัวเต็มครับเดี๋ยวพาชมรอบคันสักหนึ่งรอบก่อนนะฮะ แล้วเราจะบอกรายละเอียดนะฮะต่างๆของตัวรถ นะครับสภาพยาง นี่ 80% นะครับยางหลัง นะฮะ ยางยี่ห้อแท้ยี่ห้อซูเปอร์ครับผม ถือว่า 80% เลยนะครับกระทะล้อสวยครับ นะฮะกระทะล้อสวย ยางดีกระทะล้อสวยนะครับเนื้อตัวสวยไม่มีแตกร้าวนะครับ ฮะเป็นตัวแท้ครับนี่นะฮะ T3 รุ่นนี้เป็นที่รุ่น T3 นะครับ D5NN 6 D5NN นะครับ 6015J นี่ครับดูตัว J ด้วยนะครับผม 6015J ตัวแท้ตัวเต็มครับผม โค้ดเกียร์มีออยน้ำมันตรงนี้ นะฮะ ไม้ตรงนี้ นะครับ66ตัวแท้ครับ นี่รหัสจะเป็น D อะไรเนี่ย D อะไรอัมพร มองไม่ชัดนะฮะขอโทษทีนะครับ แต่เป็นตัวเต็มแน่นอนกองไฮดรอลิกอยู่
ฝนมามืดอยู่เนี่ย
กองไฮดรอลิกอยู่ด้านบนนี้นะครับผม ฝาให้มีรูตรงนี้2รูนะครับ6x6นี่นะฮะหลักการดูตัว 6x6 นะครับ และถ้อยดีจะเป็นถ้อยดีกลมนะครับคันนี้แบตเตอรี่อยู่ด้านในฝากระโปรงนะฮะ อุปกรณ์ติดรถก็จะเป็นหน้าดันแข้งหลี1,300แข้งหลี ครับคันนี้เราได้มาจากทาง เพชรบุรีนะครับ เป็นรถเก่าที่สภาพใช้ได้ครับ ดูจากคันหน้านะฮะ เห็นไหมครับคันหน้านี้ไม่มีดามเลยตัวนี้เป็นคอม้าใหญ่แล้วนะครับผม คอม้าใหญ่ นะครับ โครงดันก็สวยนะครับโครงดัน ของบ้านโป่งแข้งหลีครับ สายไฟนี่ไม่ติดแล้วนะครับระบบไฟไม่ติดแล้ว นะฮะ
ไปล้างมา480ขับได้แค่วันเดียว
นี่นะครับเดี๋ยวจะทดลองทำการทำงานให้ชมนะครับ PTO นี่ไม่แน่ใจนะฮะแต่มันยังยกได้นะครับไม่แน่ใจว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับผม ถ้าสนใจระบบวิดีโอก็ลองโทรมาสอบถามกันดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้ช่างของเราทดลองให้ดู ในพรุ่งนี้นะครับท่านใดสนใจนะฮะ ตัวนี้มาเปิดไม่ออกนะครับตัวนี้ เราเปิดนี้ดูนะครับ ก็ตรงนี้มีรอยเชื่อมหน่อยนะครับ ชิ้นนิดเดียวเองฮะนี่ครับ อย่างอื่นก็ปกติดีทุกอย่างนะครับ หูสะโพกก็มีรอยเชื่อมข้างหนึ่งนะครับ นี่ฮะ แต่ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับตัวนี้ไม่มีผลอะไรกับการทำงานนะครับผม หาง3 KHL บ้านโป่ง3โค้ง4นะครับ นี่นะฮะ คันนี้เป็นเอกสารใบซื้อขายนะครับไม่มีเล่มทะเบียน นะครับ นี่ดับเครื่องอยู่ห่างก็ยังขึ้นดีอยู่ฮะ ยังไม่ลั่นเลยนะครับผม ถือว่าระบบไฮดรอลิกใช้ได้ ครับเจ้าของเขาดูแลรักษาอย่างดีนะฮะ นี่ครับ เอาลองฟังเสียงเครื่องกันดูครับ คันนี้ต้องจี้ใดนะฮะ
ขับมีผลเลยก็ไม่ดีนะ
เครื่องนิ่มมาก นะครับเครื่องนิ่มเลย เดี๋ยวจะทดลองขับดูระบบเกียร์นะฮะระบบเกียร์เฟืองท้าย นะครับว่ามีตรงไหนต้องแก้ไขไหมหรือจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองชมครับ นี่นะครับผมทดสอบให้ดู พอรู้กำลังรถนะครับ แหมกำลังใช้ได้ครับก็แรงดีนะฮะ ระบบเกียร์ที่ใช้ได้เลยนะครับทุกเกียร์ไม่ดีดไม่เด้งนะครับ นะฮะไฮดรอลิกดีมาก เครื่องดีนะครับคันนี้เครื่องดีไม่มีหลวมไม่ไอนะฮะ นะครับเครื่องหลวมเครื่องไม่หลวมไม่ไอนะครับ เดี๋ยวดับก่อน นะฮะเครื่องดีเลยไม่มีหลวมไม่มีไอสบาย ไฮดรอลิกใช้ได้นะครับ นี่นะฮะ ไฮดรอลิกนี่ไม่ต้องเร่งเครื่องก็ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับปกติ ก็อย่างที่บอกครับเจ้าของก็ดูแลมันรักษาไว้ดีครับ ราคาตั้งขาย 229,000 บาท นะครับจัดส่งฟรีนะฮะ คันนี้เอกสารใบซื้อขาย จำหน่ายอยู่ 229,000 บาทนะครับ 6,600 ตัวแท้ตัวเต็มครับผม นะฮะ สำหรับพวงมาลัยนั่นก็ ปกตินะฮะไม่ถือว่าเบามากแต่ก็ไม่ถือว่าหนักนะฮะ ก็ถ้าออกตัวแล้วนี่ก็ขับได้ปกติเลยนะครับไม่ต้องโหน นะฮะแต่ถ้าจอดอยู่นิ่งๆก็จะตึงๆมือหน่อยแต่ออกตัวไปแล้วก็เบาเลยนะครับ ข้อเสียคือตรงส่วนนี้นะครับอย่างอื่นก็ใช้ได้เลย นะฮะ ตำหนิก็มีที่บอกนะฮะมีหูสะโพกกับฝาไฮเชื่อมนิดหน่อย นะครับผมนะฮะ ถ้าใครสนใจต้องการเอาไปใช้งานนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ไม่ผิดหวังครับ นะฮะ 229,000 บาทสำหรับ6,600คันนี้ครับเอกสารใบซื้อขายจะส่งให้ฟรีนะฮะ นี่ ครับ ก็ลองโทรติดต่อสอบถามกันดูนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0810076640 นะฮะ เครื่องยนต์ที่ผ่านเลยนะครับเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกนี้ผ่านเลยนะฮะ ใช้ได้ นะครับ ใช้อีกยาวนานเลยครับ ยางก็โอ้แจ๋ว ครับหางก็สวย ถ้าไม่เอาหางลด 25,000 ครับ นะฮะถ้าไม่เอาหางลด 25,000 บาท นะครับ นี่ไม่มีรอยหน่อยเดียวถ้ามีรอยอะไรไม่รู้นิดๆหน่อยๆนะครับ อีกก็ปกติดีนะครับ หูผู้ข้างนี้มีเชื่อมหน่อยตรงนี้ครับ แต่นี้ไม่มีผลอะไรนะฮะไม่มีผลอะไรกับการใช้งานครับใช้ไปเถอะฮะ รถเนี่ยเน้นเครื่องเน้นเกียร์เน้นระบบไฮดรอลิกนะครับ เป็นสำคัญนะครับผม ถ้า3อย่างนี้ดีก็คือถือว่าผ่านนะครับ ใช้งานได้อย่างสบายใจนะฮะ สีสันเป็นเรื่องรองนะครับ สีสันเป็นเรื่องรอง คุณภาพเครื่องเกียร์และไฮดรอลิกนี้เป็นเรื่องหลักนะฮะหลักการซื้อรถ นะครับ ถ้าใครชอบคันนี้นะฮะราคา 229,000 บาท โทรมาสอบถามเราได้ที่ 0810076640 นะครับสำหรับเบอร์โทรศัพท์นะฮะ วันนี้ฝนตกนะครับช่วงนี้ฝนตกสถานที่ทดสอบเรา เฉอะแฉะไม่สามารถลองได้นะครับ ก็เอา พอให้รู้กำลังรถนะครับ พอให้รู้ว่าเกียร์ไม่ดีดไม่เด้งเครื่องกำลังดีไฮดรอลิกใช้ได้นะครับ นะฮะ ลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ